สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเอาเสือตัวน้อยๆของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินจังหวัดนครสวรรค์เอามาให้ชมกันนะครับ นี่คือเสือนะครับทำมาจากเขี้ยวเนี่ยนะครับดูแล้วทำมาจากเขี้ยวนี่เป็นเสือของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับมหาอุด หยุดลูกปืนดีนักแลนะครับนี่คือเสือของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับตัวน้อยๆมีตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยนะใสแจ๋วเลยเนี่ยนะ นะทำมาจากเขี้ยวแน่นอนเลยครับตรงนี้สวยงามมากเลยเนี่ยนะสวยงามจริงๆเลยเนี่ย นะครับสวยงามมากของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับดีเด่นทางมหาอุดอยู่ยงคงกระพันประมาณนี้ครับสวยงามมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับตรงไหนล่ะคนแก่ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง กดตรงที่ ใต้คลิปจะมีคำว่าติดตามนะครับนั่นนะครับกดตรงนั้นนะครับกดแล้วมีประโยชน์ยังไงอ่ะมันก็จะเห็นคลิปต่อๆไปได้ดีสบายเลยนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจสำหรับพวกผมหรือว่าคนที่ทำคลิปด้วยนี่เขาเรียกว่าเสือ นะเสือของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับ สวยงามมากนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเนี่ยจำไว้นะครับเผื่อไปเจอตรงไหนก็จะได้หยิบต้องได้นะครับเนี่ยครับราคาแพงนะครับไม่ใช่ถูกๆพุทธคุณสุดยอดนะครับ เด่นทางมหาอำนาจนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ นี่เป็นของหลวงพ่อเฮงนะครับได้ข่าวมาในคนบริเวณข้างวัดกลุ่มนั้นยังไม่ได้เลยครับมีน้อยสร้างน้อยนะครับมีพอมีแกะขึ้นมาปั๊บหลวงพ่อก็โน่นเลยไปกรุงเทพหมดเลยครับได้ เอ่อพวกคนผู้หลัก ใหญ่โตทั้งนั้นเลยคนร่ำคนรวยอยู่กรุงเทพหมดเลยคนบริเวณใกล้วัดนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนแก่เล่าให้ผมฟังนะครับมีกันน้อยมากมีไม่กี่คนนะ นะครับบอกเลยว่ามีไม่กี่คนสำหรับ สิ่งของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินเนี่ยไปไกลครับมีน้อยเนี่ยไปไกลนะครับนี่คือ เสือหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับพุทธคุณโอ้สุดยอดนะครับพุทธคุณสุดยอดเลยมหาอำนาจคงกระพันชาตรีอย่าลืมกดติดตามนะครับกดตรงไหนแล้วหน้าจอกลางจอเรามีคำว่าติดตามนั่นนะครับกดไปเลยครับคนแก่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็เลยบอกซะ กดติดตามอ่านว่ากด ที่มีคำว่าติดตามนะกดไปเลยครับอย่าลืมนะครับเพื่อดูคลิปใหม่ๆขึ้นมาอัพขึ้นมาเราก็จะได้รู้ได้เห็นนะเป็นกำลังใจของคนทำคลิปด้วยนะครับนี่คือเสือของหลวงพ่อเฮงแห่งวัดเขาดินนะครับตัวนี้ถ้าซ้อนแสงอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับนี่คือเสือตัวน้อยๆนะครับแห่งวัดเขาดินแต่พุทธคุณสุด ปังเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ